ขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสวนสโตนเฮนจ์นะครับผมเราจำลองมาจากสโตนเฮนจ์ที่ประเทศอังกฤษนะครับ
จอดอะไรโยมทางนอนนะโยม
ปาล์มโลกนะครับผมรวบรวมพันธุ์ปาล์มจากทั่วทุกมุมโลกไว้ที่นี่เลยนะครับ และที่อยู่ในกรงสีดำนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นต้นมะพร้าวทะเลนะครับผมต้นมะพร้าวทะเลจะใช้เวลาถึง 30 ปีนะครับ ผมถึงจะออกลูกนะครับ
30ปีออก
แล้วก็ต้องใช้เวลาอีก7 ปีนะครับ ผมแต่ละลูกถึงจะสุกนะครับ ผมสำหรับมะพร้าวทะเลนะครับ
โอ้นานแท้
แล้วก็1ลูกนะครับ ก็จะมีมูลค่าประมาณ 100,000 บาทนะครับ ต่อ1ลูกนะครับ
แรมไว้ไปปลดลาแรมไว้ ไปปลดลาเราไหม ลูกไหม
เดินเข้าชมสวนนะครับ เพราะว่าโซนนี้จะเป็นโซนอนุบาลต้นไม้ ส่วนบริเวณนี้เรียกว่าเนอร์เซอรี่ปาล์มนะครับผมซ้ายมือมีพันธุ์ปาล์มมากกว่า 100 สายพันธุ์เลยนะครับ อยู่ด้านในนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับ เป็นเนอร์เซอรี่ชวนชมนะครับผมชวนชมโซนนี้อายุตั้งแต่ 10 ปีจนถึง 30 ปีขึ้นไปเลยนะครับสำหรับชวนชมโซนนี้นะครับ
10ឆ្នាំដល់30ឆ្នាំ។